ค่ะทุกคนวันนี้มาเล่นเกมกันค่ะ สนุกสนุกนะคะ ก็คนสเปนเนี่ยนะคะมีหนึ่งวัฒนธรรมที่ชอบชวนไปทานข้าวที่บ้านมากๆค่ะ และ feedback ที่เขาต้องการจากเราคือคำว่าอร่อยนั่นเองนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าวิธีพูดคำว่าอร่อยในภาษาสเปนเนี่ยนะคะ สามารถใช้คำไหนได้บ้างนะคะ โอเค มาลองดูข้อที่ หนึ่ง กัน ทุกคนจะมีเวลา สาม วินาทีในการตอบนะคะ ทุกคนลองเลือกคำตอบไว้ในใจแล้วดูว่าเฉลยตรงกับที่ KRUPAI เฉลยหรือเปล่าค่ะ ข้อที่ หนึ่ง เลยค่ะ ฝั่ง A คือ es rico ฝั่ง B ก็คือ está rico tres dos uno คำตอบที่ถูกต้องนะคะคือปิ้ง está rico หรือว่าข้อ B ค่ะ está rico นะคะคำว่า rico เนี่ยเป็น adjective ค่ะ ถ้าใช้กับ verb ser จะแปลว่ารวย ถ้าใช้กับ verb estar นะคะ จะแปลว่าอร่อยนั่นเองค่ะ อันที่สองค่ะ es bueno หรือว่า está bueno ติ๊กตอกสาม สอง หนึ่งคำตอบที่ถูกต้องก็คือปิ้ง está bueno เช่นเดียวกันค่ะ bueno ถ้าใช้กับ verb ser นะคะ ก็จะแปลว่าดี คุณภาพดี เป็นคนดีค่ะ แต่ถ้าใช้กับ verb estar นะคะ ก็คือหมายถึงอร่อยได้เหมือนกันค่ะ อันถัดไปค่ะ สำนวนนี้ยากนิดนึงนะคะ เป็นสำนวนที่ใช้ในสเปน คำไหนที่แปลว่าน่ากินค่ะ ระหว่าง que buena pinta o que buen pinto tres dos uno ปิ้ง ฝั่งซ้ายนั่นเองค่ะ que buena pinta จริงๆ แล้วสำนวนนี้นะคะ มาจากคำว่า tener buena pinta นะคะ ก็แปลว่าหน้าตา น่ารับประทานค่ะ หรือว่าดูน่ากินนั่นเองนะคะ อันสุดท้ายแล้วค่ะคำใดที่แปลว่าอร่อยมากนะคะ อร่อยมากระหว่าง riquísimo และ guapísimo ค่ะ tres dos uno คำตอบที่ถูกต้องคือ riquísimo ค่ะ riquísimo มาจากคำว่า rico นะคะ ที่แปลว่าอร่อยค่ะ ในขณะที่ guapísimo มาจากคำว่า guapo ที่แปลว่าหล่อนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเราพูดว่า riquísimo แปลว่าอร่อยมาก ถ้าเราพูดว่า guapísimo นะคะ แปลว่าหล่อมากนั่นเองนะคะ ส่วนคำว่า ísimo ก็เป็นหางของคำนะคะ ที่เราใส่ลงไปเพื่อเน้นว่ามันมาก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 นั่นเองนะคะ โอเคค่ะทุกคน หวังว่าจะได้ความรู้นะคะ Adiós ค่ะ